บทที่ 2 ส่วนประกอบและหลักการทำงานของเครื่องเลื่อยกล เครื่องเลื่อยกล Sawing Machine เป็นเครื่องมือกลพื้นฐานอีกชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์มาก นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในงานอุตสาหกรรมทั่วไป การจะนำวัสดุต่างๆมาทำการขึ้นรูป จะต้องนำมาตัดให้ได้ขนาดก่อน ในกรณีที่ชิ้นงานมีขนาดใหญ่ จะต้องตัดด้วยเครื่องเลื่อยกล เพื่อเป็นการประหยัดเวลาและประหยัดวัสดุ การตัดด้วยเครื่องเลื่อยกล จะได้ขนาดที่เที่ยงตรงกว่าการตัดด้วยเลื่อยมือ เพราะการตัดด้วยเลื่อยมือทำให้เสียวัสดุมากกว่า และเสียเวลาในการขึ้นรูปมากขึ้น ส่วนประกอบของเครื่องเลื่อยกล 1. โครงเลื่อย ทำหน้าที่จับยึดใบเลื่อยกล 2. ใบเลื่อย ทำหน้าที่ตัดชิ้นงานให้แยกหรือขาดออกจากกัน 3. ฐานเครื่อง ทำหน้าที่รองรับส่วนต่างๆของเครื่องเลื่อยกล 4. สวิตช์ควบคุม ใช้สำหรับควบคุมการทำงานของเครื่องเลื่อย หลักการทำงานของเครื่องเลื่อยกล การเลื่อย คือกระบวนการที่ทำให้ชิ้นงานแยกหรือขาดออกจากกัน ซึ่งแบ่งออกได้เป็นหลายลักษณะตามวัตถุประสงค์ เช่น การตัดเพื่อแยกโดยชิ้นงานขาดออกจากกัน การตัดเพื่อลดความยาว การตัดขึ้นรูปแบบต่างๆ และการตัดเพื่อทำร่อง หรือการตัดเซาะร่องเป็นต้น ชนิดของเครื่องเลื่อยกล 1. เครื่องเลื่อยกลชัก เป็นที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในการเลื่อยตัดวัสดุงานให้ได้ขนาดและความยาวตามต้องการ ซึ่งใช้สำหรับการเลื่อยชิ้นงานที่มีหน้าตัดรูปพรรณต่างๆ ได้แก่ งานตัดหน้ากลม สี่เหลี่ยม และเหล็กฉาก หลักการทำงานของเครื่องเลื่อยกลชนิดนี้ จะอาศัยโครงเลื่อยโยกไปข้างหน้า แล้วกดใบเลื่อยให้ตัดชิ้นงาน และขณะโยกกลับจะยกใบเลื่อยขึ้นเล็กน้อย เพื่อไม่ให้เกิดการตัดเฉือนชิ้นงาน 2. เครื่องเลื่อยกลสายพานนอน เป็นเครื่องเลื่อยที่มีขนาดใหญ่ สามารถเลื่อยชิ้นงานได้อย่างรวดเร็ว แต่ผู้ใช้ต้องมีประสบการณ์การใช้เครื่องประเภทนี้มาก่อน เพราะการใช้เครื่องเลื่อยกลสายพานนอน จะมีข้อยุ่งยากมากกว่าการใช้เครื่องเลื่อยกลชัก หลักการทำงานของเครื่องเลื่อยกลชนิดนี้ คือใบเลื่อยจะหมุนรอบตัวเองในแนวนอน เพื่อตัดชิ้นงานได้อย่างต่อเนื่อง โดยการใช้ระบบไฮดรอลิกในการป้อนตัด และสามารถปรับความเร็วของใบเลื่อยได้ เพื่อให้เหมาะสมกับชิ้นงานชนิดต่างๆ 3. เครื่องเลื่อยกลสายพานตั้ง เป็นเครื่องเลื่อยที่มีใบเลื่อยเป็นแบบสายพานในแนวตั้ง ซึ่งจะหมุนตัดชิ้นงานอย่างต่อเนื่อง ใช้ตัดชิ้นงานเบาได้ทุกลักษณะ เช่น ตัดเหล็กแบน ตัดเหล็กบางให้ขาด หรือตัดเป็นรูปทรงต่างๆ ซึ่งเครื่องเลื่อยกลชนิดอื่นๆ ไม่สามารถทำได้ เครื่องเลื่อยกลสายพานตั้ง จะมีความแตกต่างจากเครื่องเลื่อยกลชักที่สามารถตัดชิ้นงานเป็นแบบต่อเนื่องได้ ในขณะที่เครื่องเลื่อยกลชักทำหน้าที่ตัดชิ้นงานเฉพาะช่วงชักตัดเท่านั้น และยังใช้ประโยชน์ของใบเลื่อยในช่วงจำกัดอีกด้วย คือจะใช้ประโยชน์เฉพาะส่วนกลางของใบเลื่อยเท่านั้น ส่วนใบเลื่อยของเครื่องเลื่อยกลสายพานตั้ง จะมีความหนาน้อยกว่าใบเลื่อยชนิดอื่นๆ จึงทำให้การสูญเสียวัสดุน้อยกว่า นอกจากนี้เครื่องเลื่อยกลสายพานตั้ง ยังมีลักษณะเด่นหลายประการ คล้ายกับงานฉลุด้วยมือ ซึ่งจะไม่พบในเครื่องเลื่อยโลหะชนิดอื่นๆ เช่น งานตัดชิ้นงานเป็นรูปทรงเรขาคณิต 4. เครื่องเลื่อยวงเดือน เป็นเครื่องเลื่อยที่ใบเลื่อยเป็นรูปวงกลม มีฟันเลื่อยอยู่รอบเส้นรอบวงของใบเลื่อย สามารถตัดชิ้นงานได้อย่างต่อเนื่อง มักจะเป็นชิ้นงานที่มีลักษณะบางๆ เช่น อลูมิเนียม นอกจากนี้เครื่องเลื่อยวงเดือนยังสามารถตัดชิ้นงานได้ทั้งลักษณะตรงและเอียงเป็นมุม ความหยาบและความละเอียดของฟันใบเลื่อย รูปร่างของใบเลื่อยกล มีลักษณะการจัดเรียงกันในแนวเส้นตรง โดยมีการกำหนดความห่างระหว่างยอดฟันที่เรียกว่าพิษ ซึ่งพิษนี้จะกำหนดความหยาบและความละเอียดของฟันใบเลื่อย มุมของฟันใบเลื่อยกล ในขณะที่เลื่อยชิ้นงาน ฟันเลื่อยจะทำหน้าที่ตัดเฉือนและคายเศษวัสดุ โดยเศษวัสดุจะอยู่ในร่องฟันเลื่อย และหลุดออกไปตามคลองเลื่อย ดังนั้นใบเลื่อยกลจึงต้องประกอบด้วยมุมต่างๆที่สำคัญ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. มุมลิ่ม ทำหน้าที่ขูดตัดกับเนื้อชิ้นงานโดยตรง ถ้ามุมลิ่มมากจะทำให้ฟันเลื่อยมีความแข็งแรง เหมาะสำหรับวัสดุชิ้นงานที่มีความแข็งแรง แต่ถ้ามุมลิ่มน้อย ความแข็งแรงก็จะลดลง เหมาะสำหรับวัสดุชิ้นงานที่อ่อน 2. มุมหลบหรือมุมฟรี ทำหน้าที่ช่วยให้ฟันเลื่อยลดการเสียดสีกับชิ้นงาน โดยให้คมฟันเลื่อยตัดชิ้นงานเพียงจุดเดียว และทำให้ส่วนอื่นๆของฟันเลื่อยไม่เสียดสีกับผิวของวัสดุชิ้นงาน 3. มุมคายเศษ ทำหน้าที่ช่วยให้ใบเลื่อยคายเศษออกได้ง่ายขึ้น 4. มุมตัด เป็นมุมคมตัดของฟันเลื่อย ความเร็วในการเคลื่อนที่ของใบเลื่อยกล การเคลื่อนที่ของใบเลื่อย เป็นลักษณะการชักใบเลื่อยเคลื่อนที่กลับไปกลับมาเป็นหนึ่งครั้ง ดังนั้นความเร็วในการเคลื่อนที่ของใบเลื่อย คือจำนวนครั้งต่อนาที หรือ stroke per minute ปัญหาและสาเหตุที่เกิดขึ้นกับใบเลื่อยกลที่ทำการตัดเฉือนโลหะ ในการตัดชิ้นงานที่มีความแข็ง ขนาด และรูปร่างที่แตกต่างกัน การเลือกใช้ใบเลื่อย รวมไปถึงการเลือกใช้ความเร็วของช่วงชักในการตัด และขนาดอัตราป้อนนั้น ก็ย่อมต่างกันไปด้วย การเลือกใช้ความเร็ว ซึ่งช่วงชักในการตัดเฉือนชิ้นงาน และขนาดของอัตราป้อน ที่ไม่เหมาะสมกับคุณสมบัติทางกายภาพ และมิติของวัสดุที่ทำการตัดแล้ว ย่อมส่งผลต่อการสึกหรอของใบเลื่อยกล และคุณภาพของรอยตัดโดยตรง ปัจจัยที่มีผลต่องานเลื่อย 1. แรงกดที่ใช้ในการตัดเฉือนชิ้นงาน 2. ความเร็วที่ใช้ในการเลื่อย 3. ค่าแรงการขันตึงของใบเลื่อย ขั้นตอนการใช้งานเครื่องเลื่อยกล 1. เตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ประจำเครื่องให้พร้อม 2. ตรวจสอบความพร้อมของเครื่องเลื่อยกลก่อนการปฏิบัติงาน 3. จับยึดชิ้นงานให้ถูกต้องตามรูปพรรณของชิ้นงานแต่ละชนิด โดยที่ยังไม่ต้องขันชิ้นงานให้แน่น เพื่อให้ชิ้นงานสามารถเลื่อนไปมาได้ 4. ปรับตั้งความยาวของชิ้นงานที่จะตัด แล้วจับยึดชิ้นงานด้วยปากกาจับงานให้แน่น มั่นคง และแข็งแรง 5. เปิดสวิตช์เครื่องเลื่อยกลเพื่อทำงาน 6. กดแขน โยกป้อนตัดให้ใบเลื่อยตัดชิ้นงานจนขาดออกจากกัน 7. ปิดสวิตช์ควบคุม 8. หลังการใช้งานควรทำความสะอาดเครื่องเลื่อยกลให้เรียบร้อย